KruMam Studio พืชสมุนไพร สุขภาพและความงาม ที่บ้านเราปลูกผักชีในกล่องกันค่ะ แล้วก็เกิดปัญหาว่าเราใส่ดินน้อยเกินไปนะคะ ลำต้นของผักชีไม่ได้รับแดด ตัวนี้ที่แบ่งออกจากกล่องมาใส่กระถางนะคะ ลำต้นเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอ เดี๋ยววันนี้เราจะแก้ไขกันค่ะ ก่อนอื่นเตรียมอาหารไว้ทานก่อนที่เราจะเข้าสวนนะคะ เพราะว่าเวลาออกจากสวนแล้วถึงมันจะเป็นสวนเล็กๆ ก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็หิวมากเลยค่ะ ในกระทะเตาถ่านนี่คือแกงจืดผักตำลึงค่ะ ผักตำลึงเก็บจากหลังบ้านนะคะ
อูมามิ
เดี๋ยวแหม่มจะรื้อผักชีต้นเดิมออกนะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นปุ๋ยเลย เราใช้ดินที่เป็นดินปุ๋ยนะคะ ก็เลยไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติม ส่วนตัวที่รื้อออกถ้าเขามีปริมาณเยอะเราต้องเอาออกจากกระถางนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ดินร้อนได้ แต่นี่เขาไม่เยอะนะคะ ผักชีที่แหม่มใช้แหม่มจะใช้ผักชีที่ เอ่อ ใหม่ค่ะ ก็เลยสามารถโรยลงไปในแปลงปลูกได้เลยนะคะ ดินก็เป็นดินร่วนๆนะคะ เพราะว่ารากเขาจะได้ไชไปง่ายๆ แล้วถ้าใครมีฟางก็ใช้ฟางนะคะ มากลบด้านหน้าบางๆ เพื่อกันแสงแดดให้ต้นอ่อนนะคะ ส่วนแหม่มสะดวกที่ใยมะพร้าวนะคะ แบบละเอียดก็มาโรย แล้วก็เราก็จะ เอ่อ รดน้ำให้ชุ่มนะคะสำหรับรายละเอียดของที่ใช้วิธีการต่างๆที่ละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ แหม่มจะวางข้อมูลไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้กับคอมเมนต์แรกใน YouTube และ Facebook นะคะ ผักชีเราจะใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ สี่สิบ วันค่ะ สี่สิบถึงห้าสิบ วันก็ทานได้แล้วนะคะ แหม่มก็เริ่มทยอยเก็บถึงต้นจะเล็กนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าบำรุงปุ๋ยอะไรเพิ่มเติม แต่เขาก็หอมมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือ ต้นเหล่านี้ก็คืออายุประมาณ สี่สิบ วันนะคะ สี่สิบ วันก็ถอนไปทานได้ปกติรากก็หอมมากๆเลยนะคะ ใบก็ใช้ได้แล้วเหลือเฟือค่ะ ตอนนี้มีเหลือเฟือมากเลย ก็มีแปลงหน้าบ้านนะคะที่ปลูกไว้ แล้วก็แปลงหลังบ้านไปปลูกเพิ่มไว้ สาม กระถางนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใครมีข้อมูลอะไรหรือสงสัยอะไร หรือมีเทคนิคอะไรดีๆมาเล่าให้แหม่มฟังด้วยนะคะ KruMam Studio สมุนไพรสุขภาพและความงาม แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ